คำพูดของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับคงระบุชัดเจนว่าจากวิถีการยิงขีปนาวุธถึงแม้ว่าจะเป็นอาวุธของทางรัสเซีย ไปตกที่โปแลนด์นะครับทำให้มีคนเสียชีวิตสองรายคงสะท้อนให้เห็นนะครับว่า กลยุทธ์ ของทางเคียฟ ชัดเจนมากขึ้นที่ผ่านมาก็มีการก่อวินาศกรรมในโรงเรียนในโรงพยาบาลซึ่งต่อมาผู้สื่อข่าวนะครับฝั่งรัสเซียได้มีการรายงานว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับซึ่งคราวนี้ไปยิงที่โปแลนด์ก็มีวัตถุประสงค์ให้องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับเอากำลังทั้งหมดที่มีอยู่ ยี่สิบสอง ประเทศมาลุมกินโต๊ะรัสเซีย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในสตูดิโออีกแห่งหนึ่ง นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวการต่างประเทศ การต่างประเทศรอบนี้น่าจับตามองฮะสถานการณ์เข้มข้น มากขึ้นเพราะมีการประชุมด่วนขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต โปแลนด์มีการสั่งทหารเตรียมพร้อมรับมือสูงสุดนะครับหลังมีข่าวถูกรัสเซียเข้าทำการโจมตียูเครนได้ทียุนาโตเรียกประชุมฉุกเฉิน โปแลนด์สั่งกองทัพยกระดับขั้นเตรียมพร้อมสูงสุดนะครับหลังมีข่าวขีปนาวุธลูกหนึ่งของรัสเซียตกภายในเขตของตน ซึ่งอาจจะโหมกระพือนะครับสถานการณ์ลุกลามบานปลายในสงครามยูเครน ขณะที่เคียฟก็เรียกร้องให้นาโต้ประชุมฉุกเฉินนะครับในทันที นะครับในขณะที่นายกรัฐมนตรีใหม่ของอังกฤษ ฮะปรากฏว่าก็แย้มจะส่งอาวุธช่วยไต้หวันรับมือจีนรุกราน ริชชี่ซูเน็กนะครับนายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ในการส่งอาวุธให้แก่ไต้หวันนะครับสำหรับต่อกรด้านการรุกรานของจีนในขณะที่รัฐบาลของเขากำลังดำเนินการทบทวนนโยบายต่างๆทั้งในด้านการต่างประเทศและการกลาโหมนะครับรวมทั้งความมั่นคงแต่ของฟรีก็ไม่มีในโลกนะครับในขณะที่ เหตุการณ์สุดเหวี่ยงฮะยูเครนตอนนี้ก็เหวี่ยงเลยทีเดียวฮะถูกกล่าวหาจัดฉากนะฮะใช้ขีปนาวุธโจมตี โปแลนด์นะครับหลังนาโต้ร่วมวงจัดการรัสเซีย เจ้าหน้าที่ระดับสูงให้รับการแต่งตั้งจากรัสเซียในแคว้นโดเนสของยูเครนกล่าวหานะครับ ยูเครนพยายามลากองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้เข้าสู่ความขัดแย้งด้วยการจัดฉากกล่าวโทษรัสเซีย เหตุขีปนาวุธลูกหนึ่งพุ่งเข้าไปตกในโปแลนด์ ชาติสมาชิกตะวันตกของนาโต้นะครับคำกล่าวอ้างที่กระตุ้นให้ยูเครนออกมาทำการตอบโต้ว่าเป็นเพียงทฤษฎี สมคบคิดฮะซึ่งสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะโจไบเดนฮะบอกว่าไม่น่าจะเป็นระเบิดขีปนาวุธของทางฝั่งรัสเซีย ในขณะที่เจ้าฟ้าชายชาลนะครับ เพิ่มเจ้าหญิงแอนในคณะผู้แทนพระองค์นะครับกูรูชี้ปรินซ์แฮร์รี่ส่งกลิ้วหนักแน่นะครับหยามกันชัดๆสมเด็จพระเจ้าชาที่สามนะครับแห่งสหราชอาณาจักร อาจจะมีเหตุให้ต้องถูกพระราชโองการนะครับพระราชขออภัยฮะต้องถูกพระราชโอรสองค์เล็กกลิ้วใส่ในประเด็นใหม่หลังจากที่ทรงประกาศให้เจ้าหญิงแอน พระขนิษฐา หนึ่งเดียวของพระองค์และเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดพระอนุชาองค์เล็ก ได้เข้าสู่คณะราชวงศ์ที่จะได้เป็นผู้แทน พระองค์ในการปฏิบัติภารกิจสำคัญหากพระองค์ทรงประชวรหรือมิได้รับ พระทัย นะฮะในราชอาณาจักรหรือคือที่ปรึกษานะครับแห่งประเทศ นะครับในขณะที่ตาลีบันก็ยิ้ม ไม่หุบเลยทีเดียวฮะสหรัฐอเมริกาโอนเงินโดยไม่ได้ตั้งใจ หลายพันล้าน มีความเป็นไปได้ที่กลุ่มตาลีบันอาจจะได้เงินจำนวนหลายสิบล้านดอลลาร์สหรัฐที่สหรัฐโอนให้กับรัฐบาลอัฟกานิสถานนะครับชุดที่แล้ว ก่อนถึงคราวจะล่มสลายตามรายงานของสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ซึ่งอ้างอิงการตรวจสอบ หน่วยจากการเฝ้าระวังของหน่วยงานของสหรัฐอเมริกาซึ่งก็สหรัฐก็ให้การสนับสนุน รัฐบาลกลุ่มตาลิบันรอบที่แล้วนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศลงชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ลูกสาวลูกเขยแบะท่าไม่เอาด้วย อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศลงสู้ศึกเลือกชิงเก้าอี้ทำเนียบขาวในปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการเพียงหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่พรรครีพับลิกันนะครับเพิ่งจะมีผลงานในศึกเลือกตั้งกลางเทอม ได้ย่ำแย่กว่าที่คาดหมายในขณะที่ลูกสาวแล้วก็ลูกเขยนั้นตอนนี้ก็บอกว่าจะไม่เอาด้วย เพราะไปเปิดธุรกิจในซาอุดิอาระเบียในขณะที่ วอร์เรน บัฟเฟตต์นะทุ่มเงินจำนวน สี่พันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อซื้อชิปยักษ์ใหญ่นะครับ ที เอส เอ็ม ซี บริษัทนะครับ Berkshire Hathaway นะครับของมหาเศรษฐี เชอเรน บัฟเฟตนะทุ่มเงินจำนวน สี่พันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อซื้อหุ้นบริษัทไต้หวัน เซมิคอนดักเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของโลกและส่งผลให้ราคาหุ้น ที เอส เอ็ม ซี ดีดตัวขึ้นกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่ลูกค้าในอังกฤษ ปรากฏว่ามึนตึ๊บ นะครับสั่งกางเกงยีนส์ออนไลน์นะครับ ได้หัวหอมแถมเจ้าของร้านยันส่งถูกต้องแล้ว ในยุคสมัยหากคุณชื่นชอบช้อปปิ้งราคาถูกอาจต้องหันไปซื้อสินค้าทางออนไลน์ทางเว็บไซต์ต่างๆที่มีการลดกระหน่ำไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือสองนะครับหรือมือหนึ่งอย่างไรก็ตามลูกค้ารายหนึ่งในอังกฤษต้องเจอกับเหตุการณ์ที่น่าตะลึงพบว่ากางเกงยีนที่เธอซื้อไปนั้นกลายร่างเป็นหัวหอมนะครับเจ้าของร้านยังยืนกรานว่าสั่งส่งอย่างถูกต้องแล้วนะครับ ก่อข้อถกเถียงที่แท้จริงในความรับผิดว่าใครควรจะเป็นคนรับผิดชอบในขณะที่อย่าเพิ่งออกตัวแรง ประธานาธิบดีโจไบเดนชี้ขีปนาวุธที่ยิงใส่โปแลนด์อาจจะไม่ใช่ของรัสเซีย นะครับขณะที่สหรัฐอเมริกาและองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือกำลังเร่งทำการตรวจสอบเหตุระเบิดที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปสองรายในโปแลนด์ล่าสุด ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับแห่งสหรัฐอเมริกาออกมาชี้ว่าจากข้อมูลในเบื้องต้นพบว่าเหตุโจมตีดังกล่าวอาจไม่ได้เกิดจากขีปนาวุธที่ยิงจากรัสเซียก็เป็นไปได้ โจไบเดนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังจากที่กลุ่มการประชุมกลุ่ม จี ยี่สิบ ที่จัดประชุมฉุกเฉินที่บาหลีกรณีเหตุระเบิดหมู่บ้านพาเซโวโดนะครับทางตะวันออกของโปแลนด์ซึ่งตั้งอยู่ติดกับชายแดนของยูเครนโดยทางยูเครนและโปแลนด์ได้ออกมาแถลงกล่าวโทษว่าเกิดจากขีปนาวุธที่ประดิษฐ์โดยรัสเซีย เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าขณะนี้สามารถสรุปได้แล้วหรือยังนะครับต่อขีปนาวุธที่ถูกยิงมาจากรัสเซียผู้นำสหรัฐอเมริกาตอบว่าหากดูจากวิถีการยิงพบว่าไม่น่า จะใช่ นะครับ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีของแคนาดาแชร์ข่าวอิหร่านสั่งประหาร ผู้ประท้วงจำนวน หนึ่งจุดห้า หมื่นรายก่อนพบว่าเป็น Fake News นายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโดแห่งแคนาดาลบข้อความจากบัญชี Twitter หลังกดแชร์ชาวอิหร่านสั่งนะฮะประหารผู้ชุมนุมประท้วงจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ราย ก่อนพบว่าเป็นเพียงข่าวปลอมก่อนหน้านั้นนะฮะเหล่าคนที่มีชื่อเสียงและชาวเน็ตจำนวนมากพากันแชร์ภาพบนอินสตาแกรมซึ่งเป็นผู้หญิงถือธงอิหร่านพร้อมแคปชั่นระบุว่าอิหร่าน ลงโทษประหารชีวิตผู้ประท้วงจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน รายเพื่อเป็นบทเรียนสำหรับผู้ต่อต้านนะครับในขณะที่กัมลาแฮร์ริสบินร่วมเอเปกประเทศไทยตั้งเป้าหมายนะครับเรื่องพม่าการค้าโลกร้อนนะครับแล้วก็ วี โอ เอ ชี้ความสัมพันธ์ไทยรัสเซียถูกจับตามอง สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ารองประธานาธิบดีกัมลาแฮร์ริสนะฮะเดินทางออกจากสหรัฐอเมริกามาเรียบร้อย เข้าประชุมเอเปกนะครับตั้งเป้าคุยเรื่องพม่าการค้าการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมโลกที่กรุงเทพก่อนเยือนหมู่เกาะปาลาวันของฟิลิปปินส์ใน เกาะทะเลจีนใต้นะครับเมื่อสัปดาห์หน้า ด้านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฮะตารางแน่นเอียดจนถึงวันเสาร์นะครับมีกำหนดหารือสำหรับสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสจีนญี่ปุ่นซาอุดิอาระเบียและรัสเซียตามโลกตะวันตกงดออกเสียงในการลงมติประณามรัสเซียผนวกดินแดนยูเครนในการประชุมสหประชาชาติ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ในเชิงงานวิเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้นะครับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในอิหร่านนะครับตอนนี้ก็เกิด fake news ที่เกิดขึ้นจากคนภายในประเทศและเกิดขึ้นจากคนนอกประเทศ ได้รับการสนับสนุนในการแชร์จากผู้นำของแคนาดาคงเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นว่าตะวันตกเข้าแทรกแซงกิจการภายใน นะครับของกลุ่มตะวันออกกลางนะครับขณะเดียวกันที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นฮะวอร์เรน บัฟเฟตต์ทุ่มเงินไป สี่พัน กว่าล้าน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะฮะก็เพื่อทำการซื้อ นะครับบริษัทผลิตชิปซึ่งมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับรถยนต์ นะครับโดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าที่จำเป็นจะต้องใช้ในปัจจุบันและก็อนาคต ในการประชุมเอเปกที่กำลังเกิดขึ้นก็จะมีการเจรจาในหลายประเด็นซึ่งที่น่าสนใจคือสหรัฐอเมริกาก็จะมุ่งเป้า ไปเรื่องของการกดดันพม่านะครับอ้างเรื่องการรัฐประหารแต่หลักที่เกิดขึ้นก็คือว่าสหรัฐอเมริกานั้นต้องการแหล่งน้ำมันแร่ธาตุและเหมืองทองที่อยู่ในประเทศพม่าที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นการยิงขีปนาวุธนะครับที่เกิดขึ้นตกลงเป็นของใคร และมีเจตนารมณ์อย่างไรฮะที่ไปตกที่โปแลนด์
เจาะลึกตอบทุกปมการเมือง เศรษฐกิจ สังคม สำนักข่าววิหคนิวส์ จัดการสัมมนาหลักสูตรยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเพื่อการบริหารชั้นสูง Afternoon Talk ที่ดูโอคูซีนา เมืองทองธานีและทางซูม พบกับดร.เทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา ผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง พลเอกกิติรัตนฉายา อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี อดีตแม่ทัพภาคที่สี่ พลเอกกิติศักดิ์รัตน์ประเสริฐ อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรี สิบ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา พบกับปรินาไกรคุป อดีตสสราชบุรี หัวข้อจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ทางซูม และนัดพบกันที่ Afternoon Talk ที่ดูโอกุชิน่าเมืองทองธานี ประสบการณ์จริงของจริง ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีลงทะเบียนร่วมกิจกรรมท่านละ สองพัน บาท ร่วมลงทะเบียนที่ ไลน์ แอท วิหกนิวส์ รับเพียง ห้าสิบ ท่านเท่านั้น ค่าสัมมนานำสมทบกองทุนมูลนิธิโฮลี่เพื่อสนับสนุนสำนักข่าววิหคนิวส์
คำพูดของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับคงระบุชัดเจนว่าจากวิถีการยิงขีปนาวุธถึงแม้ว่าจะเป็นอาวุธของทางรัสเซียไปตกที่โปแลนด์นะครับทำให้มีคนเสียชีวิตสองรายคงสะท้อนให้เห็นนะครับว่ากลยุทธ์ ของทางเคียฟ ชัดเจนมากขึ้นที่ผ่านมาก็มีการก่อวินาศกรรมในโรงเรียนในโรงพยาบาลซึ่งต่อมาผู้สื่อข่าวนะครับฝั่งรัสเซียได้มีการรายงานว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับซึ่งคราวนี้ไปยิงที่โปแลนด์ก็มีวัตถุประสงค์ให้องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับเอากำลังทั้งหมดที่มีอยู่ ยี่สิบสอง ประเทศมาลุมกินโต๊ะรัสเซีย นี่คือกลยุทธ์ของยูเครนอย่างไรก็ตามนะครับในฝั่งของรัสเซีย ใช้วิธีการโจมตีเป้าหมายนะครับใหญ่ๆของยูเครนไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำมันแหล่งน้ำประปา การโจมตีลักษณะดังกล่าวมีเป้าหมายนะครับที่สำคัญ นะครับเพื่อที่จะให้ ยูเครนนั้นอยู่ด้วยความเหน็บหนาวอยู่ด้วยความมืดนะครับเพราะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วแต่กลยุทธ์ของยูเครนตอนนี้ก็ต้องการที่จะให้ ฝั่ง องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้เข้ามาทำการร่วมทำสงคราม จนถึงขณะนี้นะครับรัสเซียยัง คงรุกอย่างต่อเนื่องแต่ถอยเพื่อรุกแล้วใช้ขีปนาวุธในการโจมตียูเครนการถอยของรัสเซียเป็นการถอย อย่างมีนัยยะที่สำคัญฮะเพราะสงครามครั้งนี้รัสเซียไม่มีทางแพ้เพราะรัสเซียเข้าไปรบ ในยูเครนและยูเครนกำลังเสียพื้นที่ไม่ใช่ยูเครนเข้ามารบในรัสเซียนะครับมันต่างกัน จนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกาทำท่าทีครึ่งๆกลางๆที่จะทำการช่วยเหลือ ในฝั่งของยูเครน จะช่วยไม่ช่วยจะถอยไม่ถอยจะเจรจาไม่เจรจาตอนนี้ทำให้ยูเครนอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าใกล้สู่ความโดดเดี่ยวมากขึ้นจึงมีความพยายามจะให้นาโต้เข้ามาทำการช่วยเหลือแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์จนถึงขณะนี้สร้างผลกระทบไปเรื่องของพลังงานน้ำมันแร่ธาตุ นะครับเพิ่มสูงขึ้น ทำให้อัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นแต่ผลดีกลับกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือนักท่องเที่ยวฝั่งสหภาพยุโรปจึงแห่เข้ามายังประเทศไทย มากขึ้นถึงแม้ว่าค่าใช้จ่ายสถานที่ท่องเที่ยวจะพุ่งสูงขึ้น ประมาณ หนึ่งถึงสอง เท่าตัวแต่พวกเขาก็แห่เข้ามาเพราะว่ามันยังถูกกว่าที่เขาอยู่ในประเทศนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป